ทีนี้ไปแล่ชาวหาดใหญ่กันบ้างค่ะหลังจากที่ว่าเทศกาลช่วงปีใหม่ใช่ไหม
ค่ะ
หลายคนค่ะเขาก็ออกมาตรวจ ATK กันนะคะเพื่อสร้างความมั่นใจหลังล็อกจากภูมิลำเนาในในช่วงของเทศกาลปีใหม่ค่ะ
อืม
เทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะรวมกับโรงพยาบาลเอกชนในพื้นที่ตั้งจุดบริการตรวจคัดกรองโควิด สิบเก้า Antigen Test Kit หรือ ATK เนี่ยฟรีให้กับประชาชนในเขตเทศบาลนะคะเพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะหลังเทศกาลปีใหม่เนี่ยค่ะเทหลายคนได้มีการสร้างสรรค์เดินทางลบภูมิลำเนาและก็ท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆซึ่งแรกว่าเนี่ยค่ะก็ได้ตั้งจุดบริการบริเวณสนามตะโกหลังวัดศรีสว่างวงหรือว่าวัดกอเสือนะอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเพื่อตรวจคัดกรองให้กับประชาชนในห้าชุมชนชุมชนแรกก็คือชุมชนอนุสรณ์อาจารย์ทองชุมชนสามัคคีชุมชนหน้าโรงพยาบาลศิครินทร์ชุมชนหลังสนามกีฬากลางและก็ชุมชนใกล้เคียงค่ะ
นายวิวัฒน์อโนไทยเจ้าพนักงานสาธารณสุขฝ่ายป้องกันและควบคุมโรคเทศบาลนครหาดใหญ่ก็เปิดเผยว่าช่วงนี้เนี่ยทางเทศบาลนครหาดใหญ่จะออกให้บริการตรวจ ATK ฟรีทุกวันจันทร์พุธและก็ศุกร์หมุนเวียนไปตั้งจุดบริการตามจุดชุมชนต่างๆโดยในวันที่เจ็ดมกราคมนี้นะคะจะไปตั้งจุดที่บริเวณถนนปอนนาตพล
อืม ค่ะ
ลานนาร้านโชคดีติมซำสองเวลาเก้านาฬิกาถึงสิบเอ็ดครึ่งนะคะหากประชาชนพบว่าตนเองเนี่ยมีอาการเข้าข่ายเสี่ยงต่อโรคสามารถเข้ารับบริการได้ซึ่งการตรวจหาเชื้อเนี่ยก็มีผลออกมาเป็นลบเจ้าหน้าที่จะให้กลับทันทีแต่ถ้าหากว่าพร้อมกับให้คำแนะนำนะคะเรื่องการปฏิบัติตัวและถ้าหากว่าพบเป็นบวกเนี่ยเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลก็จะส่งตัวเข้าสู่การรักษาลองฟังเสียงกันเลยค่ะ
อืม
ใครที่รู้ตัวว่าเสี่ยงหรือว่าอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงที่มีการ ตั้งจุดสวอปขึ้นนะครับก็สามารถไปใช้บริการได้นะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือให้ปฏิบัตินะครับให้เน้นตัวเองก่อนนะครับ ป้องกันตัวเองให้มากที่สุด ถ้าบังเอิญเมื่อไหร่ที่ว่าเกินสุดวิสัยที่มันมันพลาดไปแล้วเราก็ค่อยมาตรวจนะครับ
ด้านประชาชนผู้เข้ามารับบริการค่ะส่วนใหญ่เนี่ยก็เดินทางลบจากต่างจังหวัดนะคะอย่างครอบครัวนี้ค่ะเพิ่งเดินทางลบมาจากกรุงเทพมหานครในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะก็พากันออกมาตรวจโควิด สิบเก้า กันทั้งครอบครัวค่ะเพื่อคลายความกังวลถึงแม้ว่าจะตรวจมาแล้วก่อนเดินทางนะคะนี่ก็มาตรวจแล้วหลังจากลบการเดินทางค่ะ
น้องหมอที่อนามัย เขาบอกว่าย่านี่มาจากกรุงเทพใช่ไหมพาหลานมาจากกรุงเทพ เดินทางพาหลานมา ก็เขาบอกมีตรวจใกล้ๆบ้านบ้านย่าอยู่ตรงนี้ใกล้ๆก็เลยมาตรวจให้หายข้องใจ คนที่บ้านคนอะไรก็พามาหมดเจ็ดคนแปดคน เพราะเรานะรู้ตัวว่าเราแต่ว่ามาจากกรุงเทพก็ตรวจแล้วก็ไม่มีอะไรนี่ก็ผ่านหมดแล้ว